ครับ สวัสดีครับ ผมสายทองสมบูรณ์ก็เช็คเช่นเดิมครับ ผมวันนี้ก็ยังอยู่ที่ลำน้ำปิงนะครับ ลำน้ำปิงช่วงเกาะเสือ หมู่หนึ่งของโกสัมพีนครนะครับ สายใสน้ำสวยใช่ แล้วก็มีดอกคูณลอยล่องลงมากับแม่น้ำปิง เราจะเห็นน้ำใสๆนะครับ มองเห็นทรายเลย นี่ครับ ใสขนาดนี้เลยครับผม มองเห็นทรายเลยฮะ ถ้ามีปลานี่นี่นี่ลอยมา มีดอกคูณมาด้วยฮะ แม่น้ำปิงนี่ใสมากๆ ตอนนี้น้ำก็เริ่มขึ้นมาหน่อย เข้าใจว่า ฝนจะตกจากทางภาคเหนือ ทางจังหวัดตากจะเยอะนะครับ น้ำใสใสฮะ น่าแวะมาเที่ยวนะครับ นี่มีปลาว่ายครับนี่ เป็นปลาว่ายเลย <laughs> น้ำใสทรายสวย ต้องที่กำแพงเพชร กำแพงเพชร ต้องที่กำแพงเพชรโกสัมพีครับผมครับ เนี่ยน้ำลึกนะครับ ลึกจนขนาดนี้ครับ มีดอกคูณลอยมาด้วย ดอกคูณลอยมากับน้ำใสๆฮะ ตอนนี้ก็ยังมองเห็นอยู่มองเห็นตลอดอะ น้ำใสมาก ใสจนไม่เขียวเลย <laughs> ใสเป็นกระจกเลยครับผม เนี่ยครับ ดอกคูณลอยมาอย่างกับ กระทงลอย ยิ่งกว่ากระทงสาย แถวหนองปิง <laughs> อันนี้ก็จะขึ้นสวนผมร้อนครับผม ร้อนก็ไม่เอารถกลับ เดินข้ามไม่เอาเรือ ถือโอกาสอาบน้ำด้วย อือ ตรงนี้ก็จะลึกอยู่ที่ประมาณเมตรห้าสิบ แต่ก็ใสอยู่ตลอดครับ ก็น่ามาเที่ยวครับผม ถ้าฝนตกมาเยอะๆ เขาก็จะขุ่นฮะ ก็อีกสักประมาณ สองเดือนก็น่าจะขุ่นละ น้ำป่าออกมามากจัด ถ้าโดยโดยธรรมชาติแล้วใสครับผม ครับ สวัสดีครับผมครับ